ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนนะครับผม
ครับ
เอกครับ
ครับผม
ผมชื่อเอกแล้วก็
หนูชื่อไพลินค่ะแล้วก็
ครับ
พี่ปั๊บครับ
ค่ะ
ครับผม
อยากให้พี่ปั๊บลองแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยครับว่าพี่เป็นใคร
พี่เป็นคนโคราช
อือฮึ
ทำฟรีแลนซ์อยู่แต่ว่าเพิ่งจะทำฟรีแลนซ์ได้ประมาณ3 ปี
อ๋อครับ
หลังจากเรียนจบพี่ทำงานประจำมาอย่างเดียวเลย
ก่อนหน้านี้พี่ทำงานประจำเกี่ยวกับอะไรครับ
มีทั้ง graphic design มีทั้ง interior
อ๋อ
ไปทั่วเลยครับ
อ๋อ
ก็ มาทำแบบพวกงาน CI พวก Corporate Identity แล้วก็
อ๋อ CI ด้วย
คอนเสิร์ต
ครับ
ออกแบบพวกเวทีออกแบบพวก character หลักๆก็คือยัปป้ายัปป้าเฟสครับ
อ๋อยัปป้าเฟส
ใช่
ฮะ แล้วพี่จบจากไหนมาครับ
จบเทคโนเนี่ยครับจบราชมงคลอีสาน
อ๋อ ครับรุ่นเป็นรุ่นพี่
ID รุ่นพี่ไม่เยอะหรอก46 46รุ่น46
ครับ
โอ้โห
โอ้
ปิดปากเลย
ตากล้องโห
อีแก่ชิบหายเนี่ย
พี่เรียน
ครับ
ออกแบบบรรจุ
ใช่ออกแบบผลิตภัณฑ์
อ๋อผลิตภัณฑ์อืมปัจจุบันพี่รับฟรีแลนซ์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็น street art ฟรีแลนซ์เป็น ภาพประกอบอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็อันนี้พี่มี AKA ไหมคะ
มีครับ
อ๋อ
AKA อันตุยอันตรุย
อันตุย
อันตุย
UNTROOY
เออ
อันตรุย
อันตรุย
มาจากอะไรอะคะ AKA ของพี่
แปลว่าอมตะ
อ่าอัน
แปลว่าแบบไม่ตาย
อ๋อ
ตายอ่ะไม่มีวันตาย
อันตุย ตุยตุยแปลว่าตาย
อันตุยอ่ะ
แต่จริงๆไม่มันก็เป็นคำเท่ๆที่เพิ่งคิดขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
อันที่ไม่เท่อะ
ค่ะ
ไปเปิดหนังสือนาเน็กแต่ก่อนเขียนหนังสือ Naked Show
อ่า
ใน Naked Show แล้วก็มี Naked เป็นหนังสือ
ครับ
มันมีคำว่าอันจาอันตุย บริบทมันไม่ค่อย จะปกติสักเท่าไหร่เห็นมันสนุกสนานดีก็เลยหยิบมาใช้แค่นั้น
อ่า ครับ
แล้วก็ตัดอันจาออก มันดู จักรจี
<laughs> จักรจี้
จักรจีแล้วหนูอะเห็น character ที่เหมือนมันเหมือนเป็น character ประจำตัวของพี่อะค่ะอยากรู้ว่าที่มาของเขาคืออะไรเหรอคะ
ครับครับ อ๋อมันเป็น character อย่างไอตัวคิ้วหนาใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นคิ้วนะ
อืม
ทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นผมหน้าม้า
อ๋อ
ไม่ใช่มันเป็นคิ้ว
เป็นคิ้วคิ้วหนา
ใช่ครับก็คือจะใช้เด็กน้อย
อ๋อ
ใช้เด็กน้อยเล่าเรื่อง
ครับ
เล่าเรื่องทุกอย่างเล่าเรื่องสังคมเล่าเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ครับ
เล่าเรื่องประเด็นหนักๆอะไรแต่ว่า ถ้าใช้ character ที่มัน soft ลงอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีความ ยืดหยุ่นกว้างขวางในการเล่า
อืม
ผลงานมันที่เล่าแบบด้วยความรุนแรง ก็จะถูก soft ลงมาหน่อย
ครับ
แล้วก็ใช้คิ้วไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นสื่อแบบความสงสัยของเด็กน้อยคนนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แต่ถ้า silhouette แล้วมันจะเป็นรอยยิ้มได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับตัวรอยยิ้มไอ้ตัวคิ้วเนี่ย
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็จากประสบการณ์ที่พี่ได้ลองทำหลายๆอย่างเนี่ยหนูอยากรู้ว่าพี่มีผลงานที่ชื่นชอบหรือภาคภูมิใจบ้างไหมคะอยาก
นี
อุ้ยเข้าประเด็นเลย
่ <laughs> โทษทำไม
ได้
ไม่ใช่ในห้อย
ตบทำไม
มีตรงข้างหน้าครับที่เป็นงานล่าสุดที่เป็นงานของเคเบิลที่เขาพ่นรวมศิลปินทั่วประเทศทั่วโลกมา
อ่า
ค่ะ
เลย
อืม
แล้วของพี่ได้มาที่จุดของเทคโน
อ่าครับ
เพราะว่าหนึ่งก็เป็นศิษย์เก่าด้วย
ครับ
สองก็เป็นพื้นที่ที่ ทุกคนใครไปใครมาก็จะเห็น
อืมครับ
มันมีความหมายที่เกี่ยวกับ การเติบโตการหล่อเลี้ยง
ครับ
เล่นกับต้นไม้เล่นกับอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับพื้นที่
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พี่คิดว่าในปัจจุบันเนี่ยสายงานด้านออกแบบหรืองานด้านกราฟิกเนี่ยสามารถหารายได้ได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ว่าต้องสะสม
อืม
ต้องสะสมประสบการณ์ต้องสะสมพวกความรู้เยอะๆ
ประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
เราลองผิดลองถูกมา เพราะว่า character ตัวนี้มันก็ไม่ได้ออกมา ตั้งแต่พี่เรียนจบ พี่ค่อยๆพัฒนาตอนแรกพี่เป็นนักมวย ใส่นวม
อ๋อ
จริงเหรอคะ
เฮ้ยพี่ต่อยมวยด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่หมายถึง character
อ๋อแบบอ๋อเป็น
อ๋อ
เออ
character มวยนึกว่าพี่ต่อยมวย
ใช่ใช่ นี่จะแบบใส่นวมอะไรอย่างงี้ครับที่คิด
<laughs> อ๋อ
character แบบเป็นนักมวยตอนแรกอ่ะก็คือแบบตอนนั้นมันก็ยัง เจอแต่คนตัวใหญ่ๆเนาะเจอแต่คนแบบชื่อเสียงดังเราก็
ครับ
คิดตีโจทย์ไปในแง่ที่ว่าแบบ การต่อสู้ของเราการฝ่าฟันของเราอ่ะมันเหมือนนักมวยบ้านนอกคนนึงอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออก็เลยใช้ character ที่สวมนวมมาใช้ประมาณนี้ครับ
แล้วไอ้อย่างอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวว่าเวลาทำงานจริงอะครับ connection ในสายงานเราอะ มันสำคัญมากน้อยขนาดไหน
สำคัญสำคัญแต่ว่า connection ที่ดีมันก็ต้องมาจากที่ตัวเราด้วยครับ
อืม
ความแข็งแรงของงานสิ่งที่ ตัว connection จะมาเห็นตัวเราอะ
อืม
ว่าเราสามารถทำให้ connection เขา เป็นไปในทิศทางไหนได้อย่างเงี้ย
อืม ก็คืองานเราต้องดีก่อน
ก็คือ งานเราต้องดีก่อน
อืม
แล้วมันถึงจะได้ connection ที่ดีกลับมา
ครับ
ซึ่งก็แนะนำว่า ทำงานประจำไปก่อน ทำงานประจำไปจนเรารู้ว่าตัวเอง ถนัดในจุดไหนหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะลองออกไปทำอะไรก็ลองดู แต่ทำงานประจำก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับได้ค่ะด้วย
ได้ค่ะ
<laughs> เชื่อเชื่อเชื่อ
<laughs> ได้ค่ะ อันนี้อีกข้อหนึ่งครับระหว่างงานประจำกับงานฟรีแลนซ์พี่ว่ามีความยากง่ายแตกต่างกัน
ครับ
ตรงไหนบ้างครับ
อืม
เออ
มันก็ งานประจำมันก็ตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้านี่ทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว
อืมครับ
โจทย์เจ้านายก็อีกฝั่ง
<laughs> ครับ
ครับงานประจำนี่ตอบโจทย์ต้องตอบโจทย์
อ่า
หัวหน้าเรา
อืม
ให้ได้แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าในอีกแง่หนึ่งให้ได้
ครับ
คืองานมันก็จะออกเป็น commercial มาก
อืม
แต่งานฟรีแลนซ์เนี่ยเราจะโฟกัส ที่ตัวเรา100%เลย
ครับ
ทำไม่ดีเราก็เสีย
อืม
ทำดีเราก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ใน แวดวงงานประจำเนี่ยเราทำไม่ดีมันก็ยังมีกันชน ในชั้นหนึ่งก็คือหัวหน้าหรือว่าเจ้าของเนี่ยครับ
อืม ครับ
งานที่ชอบอีกอันหนึ่งก็พวกงานโปสเตอร์พวกจอมพลเฟสอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
อืม
อ่า
อ่าอันนี้ผมเคยไปขายของด้วยที่จอมพลเฟสใช่ใช่
ใช่ไหม จำพี่ได้ไหม
เออหนูก็เอาสติกเกอร์มาจากพี่งานจอมพล
อ๋ออาจารย์แอมมาขอให้หรือเปล่าหรือพี่เอาไปให้
อาจารย์ตีค่ะ
อ๋อที่
เดินเดินเอามาให้
เสียงดังไหมเสียงดังไหม เอาไปเอาไปเอาไป ก็จะประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็คืออันนี้ก็คือเราทำจนประสบการณ์หรือว่าลายเส้นเราแข็งแรงแล้วอะ
ครับ
มันก็จะมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราสามารถขายงานเขาได้ แล้วก็ของเซ็นทรัล
ครับ
ไอ้พวกลอยกระทงเฟสอะไรพวกเนี้ย
อืม
พี่มีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากวาดภาพประกอบไหมคะหรือเกี่ยวกับสายงาน
ครับ
ที่พี่ทำอะค่ะ
ทำไปเรื่อยๆทำจน มันงานมันไม่หยุดพัฒนาหรอกครับ
อืม
อืม
มันไม่มีตัน งานเรา ลายเส้น ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันก็ปรับเปลี่ยนไป เหมือนพวกการ์ตูนอ่ะพวกการ์ตูนโชเนนพวกการ์ตูนมังงะ
ครับ
ลายเส้นจากเล่มแรกจนถึงเล่มปัจจุบันไม่มีเหมือนสักเล่ม ไม่มีเหมือนสักเรื่องเลย
ครับ
ก็คือจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆมันเป็นความสนุกด้วยพี่ว่าการพัฒนาตัวเอง
ครับ
เราวาดเราค้นหาถ้าได้ทำได้ ลองลงมือในเวต่างๆไปเรื่อยๆมันก็จะมี อะไรที่มันมาเสริมเราได้
ครับ
ครับ
ก็สุดท้ายครับก็อยากให้พี่ฝากผลงานหน่อยครับหรือว่าช่องทางการติดตามผลงาน
ช่องทางก็เป็น ส่วนใหญ่ก็ลงใน Facebook แล้วก็ IG ครับ IG ก็ UNTROY ครับ untrooy
เดี๋ยวขึ้นให้
นี่
ขึ้นให้ <laughs> ลำบาก
รายการ
ลำบากตัดต่อย ขึ้นให้ครับเดี๋ยวขึ้นให้
ยูทูบเบอร์ชัดๆแล้วก็
<laughs> มี IG ครับ
IG แล้วก็ Facebook ก็เป็น untrooy เหมือนกันถ้าพิมพ์ untrooy ก็น่าจะขึ้น
ครับ
ส่วนใหญ่หลักๆก็ลง2ช่องทางนี้ครับ
ครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่ปั๊บนะครับที่มาเป็นวิทยากร
ครับ
รับเชิญในวันนี้ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ